สวัสดีครับ วันนี้เรามาทบทวน เรื่องเศษส่วนนะครับ จะเป็นการเรียนหน้า ยี่สิบสอง เป็นการอ่านเศษส่วนแท้เศษเกินแล้วก็จำนวนคละนะครับ เรามาดูจากรูปกันเลยนะครับ โจทย์บอกว่าพิจารณารูปต่อไปนี้และเขียนเครื่องหมายถูกลงตามช่องเศษส่วนที่ระบายสีนะครับ อ่านที่กำหนดให้เนาะ ข้อที่หนึ่งเลย เขาระบายสีเนี่ยสองช่อง อ่าก็คือเศษสองเนาะ จากทั้งหมดกี่ช่องเราก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปลว่าข้อนี้ได้เป็นเศษสองส่วนแปดนะครับ คำอ่านก็คือเศษ สอง ส่วนแปด โอเค เศษสองส่วนแปดเนี่ยเป็นเศษอะไร เศษสองส่วนแปดตัวบนน้อยกว่าตัวล่างเขาเรียกว่าเศษแท้นะครับ ถ้าตัวบนมากกว่าตัวล่างเขาเรียกว่าเศษเกิน และถ้ามีเลขข้างหน้าเขาเรียกว่าจำนวนคละ สมมติอย่างนี้ครับ หนึ่งเศษสองส่วนห้า อันนี้คือจำนวนคละ เศษเกินก็คือยี่สิบส่วนเจ็ด แบบนี้นะครับ ต่อไปข้อที่สอง เรานับก่อนมีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่า ได้แล้ว เศษสิบสาม ส่วนเท่าไหร่เราก็นับว่าหนึ่งช่องเนี่ยมีทั้งหมด เท่าไหร่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้แล้ว เศษสิบสามส่วนแปด เขียนคำอ่านเลยนะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าเศษเกินเนี่ยคือตัวบนมากกว่าตัวล่างนะครับ แสดงว่าข้อนี้ก็คือปิ้งป่องไปเลย ต่อไปข้อที่สาม สังเกตไหมหนึ่งรูปเต็มนะครับ เราจะมองว่าเป็นหนึ่งอยู่ข้างหน้าก่อนเลย แล้วก็นับว่าเศษอะไร หนึ่ง สอง สาม อ่า เศษสาม จากทั้งหมดเท่าไหร่ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้อ่านว่าหนึ่งเศษสามส่วนหกนะครับ ถ้ามีเลขข้างหน้านะครับ คือ เศษจำนวนค้าอย่างเดียวนะ ข้อต่อไป อ่า เราก็นับนะครับว่ามีทั้งหมดกี่รูปที่ระบายสี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีเก้ารูปนะครับ แล้วก็นับตัวส่วน เมื่อกี้มีเก้าใช่ไหม อันนี้ก็เป็นสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เศษเก้าส่วนยี่สิบเนี่ย ถ้าตัวบนน้อยกว่าตัวล่าง เขาเรียกว่าเศษส่วนแท้นะครับ ข้อต่อไปข้อที่ห้านะครับ อ่า หนึ่งรูปเต็มเนาะ หนึ่ง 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 รวมเป็นสามรูปเต็ม สามอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ดูว่าระบายสีทั้งหมดกี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ระบายห้าช่อง จากทั้งหมดกี่ช่อง เมื่อกี้นับไปห้านะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า แสดงว่าได้เป็นสามเศษห้าส่วนสิบสามเศษห้าส่วนสิบนะครับ มีเลขข้างหน้าคือจำนวนคละแน่นอนเลยนะครับ ติ๊กถูกไปเลย ข้อสุดท้ายข้อที่หก โอ้โห นับกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รูปนี้แปด รูปนี้ก็ต้องแปดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กับอีกสี่ แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับ สิบหกบวกสี่ได้ ยี่สิบ และก็หนึ่งช่องมีเท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ก็หนึ่งช่องมีแปดก็คือส่วนแปดเขียนเลยครับ เศษ ยี่สิบ ส่วนแปด ตัวบนมากกว่าตัวล่างเนาะ เศษเกินนะครับ ต่อไป อ่า อันนี้ให้เรียนทำเองนะครับ ข้อที่สาม เขาบอกว่าให้เขียนล้อมรอบเศษเกิน อันไหนเป็นเศษเกิน ตัวบนมากกว่าตัวล่าง วงกลมเลย หรือเท่ากันก็ได้นะครับ วงกลมเลย ต่อมา แล้วล้อมรอบจำนวนคละด้วยสี่เหลี่ยมนะครับ อันไหนมีเลขข้างหน้า ก็สี่เหลี่ยมไปเลยนะครับ ยกตัวอย่างอันเนี้ยมีเลขข้างหน้าก็สี่เหลี่ยมไปเลย ต่อไปครับข้อที่สี่นะครับ เลือกเศษส่วนที่กำหนดเติมในช่องสี่เหลี่ยมพวกนี้ ก่อนจะเติมนะครับ ครูจะเปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อน เศษส่วนอย่างต่ำคืออะไร ก็คือเอาเลขมาหาร ยกตัวอย่างนะครับ ยี่สิบเอ็ดส่วนเจ็ด มาจากข้อนี้นะ เราจะใช้แม่เจ็ดหารทั้งบนและล่างนะครับ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สามส่วนหนึ่งก็มีค่าเท่ากับสามนะครับ อ่า แสดงว่าข้อนี้มีค่าเท่ากับสามนะครับ ต่อไปข้อที่ทำให้เป็นเศษส่วนต่ำได้คือข้อนี้ เศษสิบส่วนหนึ่งร้อย เราก็หารด้วยสิบทั้งบนและล่างนะครับ สิบหนึ่งสิบ สิบ สิบเป็นหนึ่งร้อย อันนี้ก็ได้เป็นหนึ่งส่วนสิบนะครับ อ่า โอเค แล้วเราก็จะมาตัดต่อ ข้างล่างข้อที่หนึ่งนะครับ แปดกับสี่เราใช้แม่สี่หารได้ เราก็หารด้วยแม่สี่ทั้งบนและล่างเลย ก็จะได้เป็น สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด ได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองครับ นี่ไง ก็เอาเลขนี้มาเขียน ตอบเลยครับว่าได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง ส่วนที่สองก็ข้อนี้ไง หนึ่งส่วนสิบเนาะ เอาเลขสิบส่วนร้อยมาเขียนนะครับต่อไปข้อที่สาม สี่สิบเก้าส่วนหกสิบสาม มันหารได้ด้วยแม่เจ็ด ครูก็จะหารเจ็ดทั้งบนและล่างเลย จะได้เป็นเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าเนาะ เจ็ดอะไรหกสิบสาม เจ็ดเก้าหกสิบสามนะครับ เพราะฉะนั้นเอาเลขนี้มาเขียนเลย เศษเจ็ดส่วนเก้าเดี๋ยวครูจะเขียนมาให้นะครับว่าแต่ละเลขหารด้วยแม่อะไรบ้าง อ่า อันนี้หารสามข้อแปดนะครับ ต้องทำให้ดูแล้วข้อนี้ยาก อ่า แปดอะไรได้สิบหก แปดสองสิบหกนะครับ แปดอะไรได้สามสิบสอง แปดสี่สามสิบสอง ได้คำตอบเป็นเศษสองส่วนสี่ เศษสองส่วนสี่ชี้ไปข้างบน ไม่มีตัวไหนเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องหารตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ หารด้วยแม่สองนะครับ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ ได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ เอาข้อนี้มาตอบเลย ชึบ เขียนวิธีคิดลงไปด้วยนะครับทุกข้อห้ามตอบแค่ตัวเลขนะครับ หนูต้องเขียนอันนี้ลงไปด้วยนะ ว่าหารด้วยเลขอะไรนะครับ ถ้าไม่เขียนมาจะถือว่าไม่ได้ทำเองนะครับ ต่อมาข้อที่สิบเอ็ดนะครับครูต้องทำให้ดูนะฮะ เจ็ดอะไรได้แปดสิบสี่นะครับเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด สิบสองส่วนสี่ไม่มีช้อยไหนเลยเนาะ เพราะงั้นต้องหารอีกรอบด้วยแม่สี่นะครับ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สาม สิบสอง สามส่วนหนึ่งมีค่าเท่ากับสามนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เอา ตรงนี้มาตอบ ชิปยี่สิบเอ็ดส่วนเจ็ด วันนี้ให้นักเรียนทำหน้ายี่สิบสี่เองนะครับ ข้อที่เหลือก็หารมาแล้วก็ดูว่าคำตอบของเราตรงกับช้อยไหน นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ